สวัสดีครับท่านผู้ชมเว็บไซต์ ThaiFranchiseCenter นะครับหรือว่าติดตามผ่าน Facebook ThaiFranchiseCenter Fanpage นะครับวันนี้ผมมาอยู่ในส่วนของงาน TFBO แล้วก็มีบูธธุรกิจแฟรนไชส์มากมายแฟรนไชส์ไก่ทอดสัญชาติไทยต้องบอกสัญชาติไทยเลยนะครับวันนี้เป็น ชิคเก้นแร๊พ ผมวันนี้โชคดีนะครับเจอกับทางคุณเมย์หรือพี่เมย์นะครับพี่เมย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่เมย์ก็จะอยู่ในส่วนของ Marketing Director ฝ่ายพัฒนาธุรกิจแฟรนไชส์ของ
ค่ะ
ชิคเก้นแรปโดยตรงเลย
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งปีนี้ปี2559เนี่ย
ค่ะ
ทราบข่าวมาว่ามีสินค้าใหม่
ค่ะ
ไก่นี้พัฒนาด้วย
ค่ะมี
แล้วก็มีเรื่องของ booster ด้วย
ค่ะ
มีท็อปปิ้งด้วยอย่างนี้มาเจาะเรื่อง
ใช่ใช่ค่ะ
product เลยดีกว่าว่า
ค่ะดีค่ะ
ตอนนี้ชิคเก้นแร๊พสินค้ามีอะไรบ้างเมนูเป็นไงบ้าง
ค่ะ จากเมนูที่ขายดีอยู่แล้วนะคะ ชิคเก้นแร๊พ นะคะจะมีทั้งป๊อปนักเก็ตเฟรนช์ฟราย
อืม
wing ซึ่งเป็นเมนูที่เราเป็น top ของ signature เราอยู่แล้วเนี่ยเราได้ด้วยเทรนด์ของตลาดที่มีความเป็นชีสมากขึ้นเนี่ยเราก็มีเมนูเพิ่มเติมนะคะไม่ว่าจะเป็นนักเก็ตชีสหรือ
อืม
chicken cheese ball ตัวเนี้ย
อืม
มาแรงมากนะคะ
อืม
ด้วยคอนเซปต์เนี่ยเราเห็นเอ๊ะทำไมตัวสินค้าจะต้องจบกันที่แค่ไก่แค่นั้นหรอทำไมเราไม่สร้างให้มัน
อ๋อ
add value ตัวเองขึ้นสำหรับแบรนด์ ชิคเก้นแร๊พ เราเองเนี่ยค่ะ
อืมอืมอืม
ก็เลยเกิดคอนเซปต์ อันใหม่ในปีนี้นะคะว่าเลือกที่ใช่ใส่ที่ชอบเนี่ยนะคะเลือกที่ใช่ใส่ที่ชอบ
อ๋อแล้วที่ใช่สิ
นะคะคำว่าเลือกที่ใช่ใส่ที่ชอบคืออะไรก็คือว่าเลือกที่ใช่ก็โอเคคุณลูกค้าสามารถที่จะเลือกตัวสินค้าไม่ว่าจะเริ่มต้นจากป๊อปนักเก็ตอะไรก็ได้ที่ลูกค้าชอบนะคะหลังจากที่ลูกค้าเลือกตัวท็อปปิ้ง
เออเออเออคืออะไร อืม ครับ
ตัวสินค้านี้แล้วเนี่ยเราก็จะมี booster เรามีด้วยกัน4รสชาติด้วยกันนะคะ
เออเดี๋ยวก่อนนะพี่เมย์ booster มันคืออะไรครับพี่
ค่ะ booster คือซอสที่ใช้สำหรับราดเราจะเรียก booster นะคะซึ่งมีทั้งหมด4รสชาตินะคะเป็นคาโบนาร่าพาสต้าแกงกะหรี่นะคะแล้วก็แกงเขียวหวานนะคะตรงนี้ booster ลูกค้าสามารถที่จะเลือกได้เลยว่าคุณจะใส่
อ๋อ ครับ ครับ อื ม
booster เนี่ยอะไรบ้างนะคะหลังจากนั้นก็จะมีท็อปปิ้งตอนนี้ท็อปปิ้งเรามีเริ่มเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆใช่ค่ะให้ความรู้สึกว่าเป็น
ครับ อืม โรยหน้าโรยหน้าอ่า
cheesy มากขึ้นนะคะก็จะมีทั้งมอสซาเรลล่าตัวเชดดาร์ชีสตัวนี้ค่ะท็อปปิ้งลงไปนะคะ
อืมอืม ท็อปปิ้งมีสองอย่างอืม
ส่งรสชาติเราจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะต้องพัฒนาเรื่อยว่าอาจจะประมาณเป็น
อ๋อเดี๋ยวเพิ่มอีก อืม
ใส่ตัวเบคอนไหมอะไรเงี้ยจะมีขึ้นเรื่อยๆในท็อปปิ้งของเขาอะค่ะตัวนี้ค่ะ
อืม
นะคะ
ถามพี่เมย์หน่อยที่เรา
ค่ะ
launch ตัว Product ใหม่ทั้ง booster ทั้งท็อปปิ้งเนี่ย บูสเตอร์เนี่ย
ค่ะ
รสชาติไหนที่เป็น best seller แล้ว ก็ท็อปปิ้งตัวไหน
best seller
best seller
ถ้าเป็นตัว booster ตัวเองนะต้องเป็นคาโบนาร่าค่ะตัวปาคาโบนาร่าเนี่ยเพราะเราให้ความเป็น
อ๋อ มาล่า
creamy มากนะคะจะมีความรู้สึกว่าเหมือนได้ทานคาโบนาร่าถ้าเอาตัว
อืม
snack เราเนี่ยแหละค่ะหลายๆตัวเนี่ยสามารถทำเป็นคาโบนาร่าที่เป็นในตลาดที่เราต้องการได้แต่ต้องไม่ลืมเลยตัวท็อปปิ้งตัวมอสซาเรลล่าเนี่ยค่ะที่ได้ความ
อันนี้ก็ขายดีเหรอ
ขายดีค่ะมันต้องคืออารมณ์ว่าต้องยืด
อ๋อ
ยืดเข้าไว้ชีสเราเนี่ยใช่ไหมคะเทรนนะปีนี้จะยังคงมีกระแสถึงปีหน้าด้วยซ้ำ
ยืด อ่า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  ชีสยืดยืด
ค่ะใช่เดี๋ยวต้องลองค่ะคุณเล็กลองลองต้องลองนะคะค่ะ
อ๋อต้องลองต้องลองเออเออไหนบอกต้องลองทีนึงผมทราบข่าวมาว่าของชิคเก้นแรปตอนนี้มี 30กว่าสาขาขึ้นไป
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แล้วลูกค้าอยากลองเนี่ยไปรับประทานยังไงที่ไหนยังไงบ้างคร่าวๆมีสักสี่ห้าจุดหลักไหมครับ
ค่ะค่ะจริงๆแล้วถ้าเกิดสนใจสำหรับลูกค้าที่เป็นในอยู่ในกรุงเทพอยู่แล้วนะคะก็แนะนำไปที่สาขา
อืมอืม ครับ เออที่ไหน
ซีคอนนะคะบางแคได้เลยอะค่ะอยู่ชั้น2อยู่ชั้น 4นะคะขอโทษที
สี่คอน ชั้น ชั้นสี่
อยู่ชั้น4โยโย่แลนด์ค่ะนะคะลองไปได้เลยค่ะลองไป test สินค้าได้เลยนะคะว่าเป็นยังไงได้บ้างหรือจะเป็นรูปแบบ
สี่คนโยโย่แลนด์อ๋อ โอเคโอเค เออ
kiosk เนี่ยลองเข้าไป search หาในข้อมูลในแฟนเพจของชิคแลบเองก็ได้นะคะค่ะ
อืม
นะคะ
คือทั้ง kiosk ทั้งทุก shop ตอนเนี้ยทุกสาขาก็คือเป็นอย่างนี้หมดแล้วมีสินค้าใหม่มาลงหมดแล้ว
ค่ะใช่ใช่ค่ะเลือกที่ใช่ใส่ที่ชอบของเราอะค่ะนะคะ
อ๋อ โอเคเออเออน่าสนใจมากครับคุณผู้ชม
โอเคค่ะ ค่ะ
ทีนี้เรื่องของธุรกิจแฟรนไชส์หากใครสนใจก็ติดตามในเว็บไซต์ได้
ได้ค่ะเดี๋ยว
ชื่อเว็บไซต์อะไรครับพี่เมย์
เว็บไซต์ของชิคเก้นแรปเราเองอะค่ะจะขึ้นเลยนะคะในแฟนเพจก็จะมีอยู่เรื่อยๆด้วยค่ะ
อืม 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 เป็น www.chicken ขีดตรงกลางแล้วก็ wrap com หรือท่านผู้ชมง่ายๆเลยก็เข้า
แล้ว ค่ะใช่ค่ะ
ThaiFranchiseCenter ก็ได้
ค่ะ
แล้วก็ไปตรงไก่ทอดก็จะมีชิคเก้นแรป
ค่ะ
คลิกเข้าไปเลยก็จะมีข้อมูลอยู่เหมือนกัน
ค่ะเจอเลยค่ะก็จะเจอเลยค่ะนะคะ
เบอร์โทรก็ติดต่อนั้นได้
ค่ะได้ค่ะ
โอ้วันนี้ขอบพระคุณพี่เมย์มาก
นะคะ ค่ะยินดีค่ะ
เดี๋ยวหน้าตานะครับก็เดี๋ยวจะนำเสนอท่านผู้ชมอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับพี่เมย์
ค่ะ ค่ะยินดี
ครับสวัสดีครับ ลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ